เรามองผลลัพธ์ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยต้องให้ศาลพิสูจน์ว่าที่หลังอย่าทำแบบนี้สสท่านนี้กล่าวหาคนไปทั่วแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเราเองยังไปทำโซเชียลเพื่อนบ้านเราจนเขาก็ตำหนินักการเมืองไทยคือต้องคือนิสัยหรือจะพูดยังไงนิสัยหรือพ่วงนิสัยหรือจะพูดแรงๆก็คือสันดานจะพูดยังไง คือนิสัยมันแก้ไม่ได้ครับมันต้องจบกันที่ศาลคืออย่างที่มีคนถามว่าจะมีการไกล่เกลี่ยหรืออะไรไหมเนี่ยผมบอกเลยมันเกินเยียวยาสสคนนี้เกินเยียวยาที่จะไกล่เกลี่ยคือผมคิดว่าผมก็มาขอความเป็นธรรมกับ พึ่งพากระบวนการยุติธรรมโดยก็ต้องพูดในความเป็นจริงว่าหลักการเริ่มต้นคืออะไรแล้วก็ ที่กล่าวหาทั้งหมดเนี่ยต้องพิสูจน์กันด้วยเอกสารที่ฟ้องศาลวันนี้คืออย่างที่ เขาได้กล่าวนะครับว่า เขาทำงานตรวจสอบแล้วมาฟ้องกันเสียเวลาผมบอกว่าผมยิ่งกว่าคุณผมเสียชื่อเสียงเพราะคุณย่ำยีผมไปก่อนแล้วแล้วก็คุณกล่าวหาผมใส่ร้ายผมงั้นวันนี้ผมก็ต้องให้ศาล ซึ่งเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนคนไทยเราอยู่ในประเทศไทยต้องพึ่งพากฎหมายไทย เราก็ต้องฟ้องเพื่อ ประโยชน์ของเราเพื่อ ผู้ศักดิ์ศรีเราแล้วก็เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เรารู้ความเป็นจริงว่าวันที่คุณกล่าวหาผมเนี่ยคุณลองนึกถึงครอบครัวเขาครอบครัวเรา ครอบครัวผมก็มีครอบครัวเขาก็มีเขาฟ้องเรากล่าวให้เขากล่าวหาเราใส่ร้ายเราตามสื่อต่างๆแล้วถามว่าให้เราไปพึ่งพาสื่อมวลชนได้ยังไงก็สื่อมวลชนทุกช่องบางครั้งเราชี้แจงก็ไม่ได้ฟังเราวันนี้เราจะพิสูจน์ที่ศาลว่าสิ่งที่ เขากล่าวหาผมใส่ร้ายผมผ่านสื่อต่างๆเราให้สื่อจงสำนึกไว้ด้วยว่าการชี้นำหรือการให้ข่าวทางสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยคุณต้องมีข้อเท็จจริง ถ้าเป็นข้อสงสัยคุณก็ต้องยื่นกระบวนการตรวจสอบนะฮะการเป็นผู้แทนมันสามารถตรวจสอบทุกๆช่อง เขาจะอภิปรายผมในสภาหรือกล่าวหาผมในสภาก็สู้กันในกระบวนการในสภาแต่ถ้ากล่าวหากันในทางโซเชียลหรือกล่าวหากันทางสื่อมวลชนผมไม่สามารถที่จะไปตามแก้ปัญหาในโซเชียลเขาได้หรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้มี สิ่งที่เขาสร้างโซเชียลมาขนาดนั้นนะฮะเราก็ต้องพึ่งพาศาลยุติธรรมแล้วเราก็จะพิสูจน์ให้รู้ว่าความยุติธรรมคืออะไรนะฮะ ในส่วนนี้ขอสื่อมวลชนเข้าใจนะครับผมเองก็ไม่เคยฟ้องใครนะฮะนานๆที่จะมาศาลไม่เคยมาเลยเนี่ยตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีมา หรือเป็น ตั้งแต่เกิดมาเลยดีกว่าจนถึงวันนี้นี่เพิ่งมาศาลครั้งแรกเนี่ยที่ศาลเนี่ยอาญากลางเลยครั้งแรกเขาไม่เคยฟ้องใครเพราะว่าที่ผ่านมาถ้ามีใครเข้าใจผิดหรือการสงสัยเราเนี่ยเขาก็จะถามเราโทรมาถามเราเราก็จะชี้แจงได้แต่นี่ ไม่ถามเรา แต่กล่าวหาเราเลยอย่างนี้ไม่ได้นะในส่วนนี้
เราจะมีการเรียกค่าเสียหาย
เรื่องค่าเสียหายเนี่ยมันเป็นเรื่องของมาตรฐานที่การฟ้องร้องก็มีแต่จริงเราไม่ได้มองตรงนั้นเรามองผลลัพธ์ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย ต้องให้ศาลพิสูจน์ว่าที่หลังอย่าทำแบบนี้อย่างที่สื่อมวลชนได้เห็นนะครับว่าสสท่านนี้ กล่าวหาคนไปทั่วแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเราเอง ยังไปทำโซเชียลเพื่อนบ้านเราจนเขาก็ตำหนินักการเมืองไทย คือต้องคือนิสัยหรือ จะพูดยังไงนิสัยหรือพ่วงนิสัยหรือจะพูดแรงๆก็คือสันดาน แบบจะพูดยังไงจะ คือนิสัยมันแก้ไม่ได้ครับมันต้องจบกันที่ศาลนะ คืออย่างที่มีคนถามว่าจะมีการไกล่เกลี่ยหรืออะไรไหมเนี่ยผมบอกเลยมันเกินเยียวยาสสคนนี้เกินเยียวยาที่จะไกล่เกลี่ย
แสดงว่าอย่างนี้ไม่จะไม่มีการไกล่เกลี่ยกัน
ไม่มีทางไม่มีทางเพราะคนคนนี้คือ ต้องเห็นถึงความที่เขา ใส่ร้ายคนอื่นแล้วก็คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างไรกล่าวหาคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นเอ่ยชื่อคนอื่น สุดท้ายต้องให้เขารู้ว่าผลลัพธ์คืออะไรไม่ใช่ หน้าที่สสหน้าที่ผู้แทนสามารถตรวจสอบได้ทำงานได้แต่มันมีกระบวนการตรวจสอบตัวการทำงานแต่ไม่ใช่ใช้โซเชียลหรือออกข่าวว่าคนนั้นว่าคนนี้โดยตัวเองเป็นผู้ถูกคนเดียวเนี่ย มันไม่ถูกนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็ฝากสื่อมวลชนทุกช่องด้วยว่าผมไม่ได้มีปัญหาสื่อมวลชนแต่ผมกำลังบอกว่าสื่อมวลชนการนำเสนอข่าวควรจะดูคุณภาพผู้แทนด้วยว่าผู้แทนคนนั้น มีความสามารถหรือ มีจิตวิญญาณอย่างไรนะครับตรงนี้มากกว่า
หากฝั่งผู้แทนที่เป็นคู่ความอะค่ะจะขอไกล่เกลี่ยเราจะมีการ
ผมไม่มีทางเพราะว่าเกินเยียวยาคนคนนี้มีคดีกี่คดี คดีใหญ่ๆหลายๆคดีซึ่งเขาทำแบบนี้ประจำฮะเขาต้องได้รับ การตัดสินที่ถูกต้องนะครับผมคิดว่ามันควรจะต้อง ให้กระบวนการศาลยุติธรรม พิจารณาแล้วก็ให้เขารู้ว่า เขาต้องเลิกทำนิสัยแบบนี้นะฮะการตรวจสอบทำได้นะฮะสสทุกคนตรวจสอบได้ เขาบอกว่าเขาเสียเวลาคุณก็ทำอะไรคุณก็ถึงเวลาคุณสงสัยอะไรคุณก็ ทำหนังสือไปให้ปปช.ตรวจสอบสิครับแต่ถ้าเกิดคุณไปออกไปก็ที่คุณออกรายการทุกรายการคุณไม่เสียเวลา คุณไปออกรายการทุกรายการคุณไปกล่าวหาเนี่ยยุคนี้ซื้อเท่านี้ขายเท่านี้ คุณรู้ทุกเรื่องรู้เลยที่คุณไม่รู้จริงอ่ะนะฮะเอาคนในหน้าห้องมาเป็นกรรมการชุดนี้คุณรู้ได้ยังไงผมไม่มีสักคน ไอ้อย่างเงี้ยแล้วก็สื่อมวลชนต้องแบบผมมั่งสื่อเป็นตำแหน่งถูกไหมฮะ เดี๋ยว
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่ทนายบอกว่าอาจจะให้อภัยคือตอนนี้ก็คือเปลี่ยนใจแล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ย เราบอกตรงถ้าไม่เกินเยียวยาสำหรับบางคน ผมเคยมอบอำนาจครั้งหนึ่ง ให้ทนายเนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทแต่เขาสำนึกได้เขาก็มาคุยกับเราบางคนนะ เราก็ไม่เคยมาศาลนะ แต่ครั้งนี้เรามาด้วยตัวเอง
เรารู้สึกว่ามันเกิน
มันเกินเยียวยาคนคนนี้เกินเยียวยา ลองไปดูนะว่าสสคนนี้ ทำอะไรประเทศชาติบ้านเมืองบ้าง ทำอะไรในหน้าที่สสบ้าง นะฮะคุณลองไปดูแล้วคุณทำว่าคุณว่าเขาเสียชื่อ เสียเสียงคนการเป็นผู้แทนหรือสสประเทศไทยลงไปละ ทำอะไรที่มีแสงไปตรงนั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่จะทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ย คุณจะได้เห็นเองว่า คุณสำนึกตัวเองได้แล้วว่าคุณทำอะไรเกินขอบเขต คุณจะกล่าวหาให้คุณเกินขอบเขตอย่างผมกล่าวหาสื่อมวลชนบางช่อง ผมถามว่าผมทำได้ไหมถ้าเกิดผมไม่มีข้อมูลที่แท้จริงผมก็ทำไม่ได้คนเราต้องยืนพื้นฐานความเป็นจริงถูกไหมฮะนี่แล้วก็ฝากสื่อมวลชนบางช่องจริงๆว่าการจะเสนอข่าวผู้แทนท่านเนี่ย ช่วยไตร่ตรอง นะแล้วให้รู้จริงๆว่าเขาเป็นคนอย่างไร นะแล้วก็เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเป็นคนที่ เขากล่าวหาผมเรื่องจริงศาลก็ต้องเรียกเอกสารทุกอย่างมาดู ที่เขาบอกผมเนี่ยมาศาลเพื่อ ฟ้องปิดปากไม่ใช่ผมต้องการข้อมูลที่คุณกล่าวหาผมทั้งหมด แล้วผมจะให้ดูว่าสิ่งที่คุณกล่าวหาผมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยไม่มีเลยนะในเรื่องนี้